ถ้าพูดถึงโลกของ Ethical Hacking นะครับ หลายคนอาจจะนึกถึงโปรแกรมเทพๆ หรือโค้ดลับซับซ้อนอะไรแบบนั้นใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมีเครื่องมืออยู่ชิ้นหนึ่งที่ทุกคนต้องเชี่ยวชาญให้ได้ก่อนเลย และมันไม่ใช่โปรแกรมนะครับ แต่มันคือระบบปฏิบัติการทั้งระบบเลยต่างหาก และนี่แหละครับคือรากฐานที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเลยครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมล่ะ ในบรรดาระบบปฏิบัติการที่มีอยู่ตั้งเยอะแยะ ทำไมต้องเป็น Linux ทำไมมันถึงกลายเป็นตัวเลือกหลักที่แฮกเกอร์สายขาวเขาเลือกใช้กัน มันมีอะไรดี มีอะไรพิเศษกว่าระบบอื่นๆ กันแน่ โอเค งั้นเรามาดูเหตุผลหลักๆ กันเลยดีกว่าครับ ว่าทำไม Linux ถึงเป็นที่รักของคนในวงการนี้ ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความชอบส่วนตัวนะ แต่มันคือความได้เปรียบทางเทคนิคแบบล้วนๆเลย คือต้องบอกแบบนี้ครับว่าการใช้ Linux เนี่ยมันไม่ใช่แค่ทางเลือกนะ แต่มันแทบจะเป็นสิ่งจำเป็นเลยด้วยซ้ำ เพราะอะไรหนึ่งเลยคือมันทรงพลังมากๆครับ แล้วก็เข้ากันได้ดีกับเครื่องมือแฮกเกือบทุกชนิดเลย ซึ่งจุดนี้แหละที่ต่างจาก Windows หรือ Mac แบบเห็นได้ชัดเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การเข้าใจ Linux เนี่ยมันคือทักษะพื้นฐานที่คนจะทำงานสายนี้ต้องมีไม่มีไม่ได้เลย พอเรารู้แล้วว่าทำไมต้องเป็น Linux คำถามต่อมาที่หลายคนสงสัยก็คือ แล้วต้องใช้ Linux เวอร์ชันไหนล่ะ เพราะมันมีเยอะมากเลยใช่ไหมครับ วันนี้เลยอยากจะขอแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้ครับ Backtrack Linux ที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนมีดพับสวิสของเหล่าแฮกเกอร์เลยทีเดียว เจ้า Backtrack เนี่ยนะครับ มันไม่ใช่ Linux แบบธรรมดาทั่ว ๆ ไปนะ แต่มันคือเวอร์ชั่นพิเศษเลยค่ะ ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่องานนี้ เพื่องานเจาะระบบโดยเฉพาะเลย พัฒนาโดยบริษัทชื่อดังอย่าง Offensive Security จุดเด่นของมันคืออะไร คือมันมีเครื่องมือเจาะระบบต่างๆ นานา ติดตั้งมาให้แบบครบครัน คือเปิดเครื่องปุ๊บ พร้อมลุยได้ทันทีเลย ไม่ต้องไปหาโหลดอะไรเพิ่ม แล้วถ้าอยากจะเริ่มใช้งานมันละจะทำยังไงได้บ้าง หลักๆ เลยก็มีอยู่ 3 วิธีครับ วิธีแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือรันบน Virtual Box ครับ มันจะเหมือนเรามีคอมอีกเครื่องหนึ่งซ้อนอยู่ในเครื่องหลักของเราเลย สะดวกมาก 2. คือติดตั้งลงบน USB ครับ อันนี้เจ๋งตรงที่เราพกพาคลังอาวุธของเราเนี่ยไปไหนมาไหนได้ลุก็ได้ และวิธีสุดท้าย คือติดตั้งลงฮาร์ดไดรฟ์ไปเลยตรงๆ อันนี้คือการเปลี่ยนเครื่องนั้นให้เป็นเครื่องมือเจาะระบบโดยเฉพาะไปเลยครับ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีเครื่องมือสุดเจ๋งอยู่ในมือแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะออกไปบุกตะลุยเนี่ย เราต้องรู้จักอ่านแผนที่ของโลก Linux ให้ออกซะก่อน ซึ่งแผนที่ที่ว่าเนี่ย มันก็คือเรื่องของไฟล์ และสิทธิ์การเข้าถึงนั่นเองครับ มีปรัชญาพื้นฐานข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ ๆ ในโลกของ Linux ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ นั่นก็คือ เกือบทุกอย่างคือไฟล์ ย้ำอีกทีนะครับ เกือบทุกอย่างคือไฟล์ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารธรรมดา โปรแกรมที่เราใช้ หรือแม้กระทั่งฮาร์ดแวร์อย่างเมาส์หรือคีย์บอร์ดเนี่ย ระบบจะมองทุกอย่างเป็นไฟล์หมดเลย การเข้าใจแนวคิดนี้แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยนะ ที่จะทำให้เราควบคุมระบบได้ ทีนี้พอทุกอย่างเป็นไฟล์แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วใครจะทำอะไรกับไฟล์พวกนี้ได้บ้าง ระบบของ Linux เนี่ยเขาแบ่งง่ายๆเลยครับ เป็น 2 ส่วนคือ ใครกับทำอะไรได้ มาดูส่วนของใครก่อน ก็จะมีเจ้าของไฟล์หรือ Owner คนในกลุ่มเดียวกันหรือ Group และคนอื่นๆทั่วไปหรือ Other แค่นี้เลยครับ 3 กลุ่ม ส่วนทำอะไรได้ก็มีแค่ 3 อย่างเหมือนกัน คืออ่านหรือ read เขียนทับหรือแก้ไขหรือ write และสุดท้ายคือสั่งให้มันทำงานหรือ execute การควบคุมสิทธิ์ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ คือหัวใจหลักด้านความปลอดภัยของ Linux เลย โอเค พอเราเข้าใจโครงสร้าง เข้าใจแผนที่แล้ว ก็ถึงเวลาเรียนรู้ภาษาที่เราจะใช้สั่งการและควบคุมระบบนี้กันแล้วครับ ซึ่งภาษานี้ก็คือชุดคำสั่งพื้นฐานต่างๆ นั่นเอง ถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับคาถาเบื้องต้นเลยครับ ที่แฮกเกอร์ทุกคนต้องร่ายให้เป็นให้คล่องปากเลย มาเริ่มกันที่ 2 คำสั่งที่เรียกว่าพื้นฐานที่สุดและใช้บ่อยที่สุดใน 3 โลกเลยก็ว่าได้ นั่นคือ ls หรือ list ครับ เอาไว้ดูว่าในตำแหน่งที่เรายืนอยู่เนี่ย มีไฟล์อะไรอยู่รอบตัวบ้าง กับอีกคำสั่งคือ cd หรือ change directory เอาไว้ย้ายตำแหน่ง พูดง่ายๆคือเดินไปที่โฟลเดอร์อื่นนั่นเอง แค่ 2 คำสั่งนี้ก็เหมือนกับการเดินไปมาในโลกดิจิทัลของ Linux แล้วครับ ยังจำเรื่องสิทธิ์การเข้าถึงที่เราคุยกันเมื่อกี้ได้ไหมครับ ที่ว่าใครอ่านเขียนหรือรันได้บ้าง นี่แหละครับ คือคำสั่งที่ใช้จัดการมันโดยตรงเลยคำสั่งแรกคือ chmod หรือ change mode เอาไว้เปลี่ยนสิทธิ์พวกนั้นล่ะครับ อ่านเขียนรัน ส่วนอีกคำสั่งคือ chown หรือ change owner อันนี้คือเปลี่ยนเจ้าของไฟล์ไปเลย ซึ่งต้องบอกว่าสองคำสั่งนี้ทรงพลังมากๆนะครับ ใช้กันต้องระวังเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ มาดูตัวอย่างนี้กัน ในระบบ Linux เนี่ยจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า /etc/password ครับ ไฟล์นี้จะทำหน้าที่เหมือนสมุดรายชื่อสาธารณะเลย คือบอกว่าในระบบมีผู้ใช้ชื่ออะไรบ้าง ใครๆก็เปิดดูได้ไม่มีปัญหา แต่มันจะมีอีกไฟล์หนึ่งครับ คือ /etc/shadow ไฟล์นี้เปรียบเสมือนตู้เซฟเลยครับ เพราะมันเก็บรหัสผ่านที่ถูกเข้ารหัสเอาไว้ จะมีแค่ผู้ใช้ระดับสูงสุด หรือ root เท่านั้นที่เปิดดูได้ ยังไม่พอนะครับ รหัสผ่านในนั้นยังถูกใส่เกลือหรือ salting ด้วย คือการเติมข้อมูลสุ่มเข้าไปก่อนจะเข้ารหัสอีกชั้นหนึ่งทำให้การถอดรหัสมันยากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย เนี่ยแหละครับ ความปลอดภัยของ Linux ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับ ตั้งแต่การเลือกระบบปฏิบัติการ การทำความเข้าใจโครงสร้างไฟล์ ไปจนถึงคำสั่งพื้นฐานต่างๆ ขอบอกว่าทั้งหมดเนี้ยไม่ใช่แค่ความรู้ทางทฤษฎีแบบท่องจำนะครับ แต่มันคือการวางรากฐานที่แข็งแกร่งมากๆ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น แล้วเป้าหมายที่ว่าคืออะไร ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ความรู้พื้นฐาน Linux ทั้งหมดนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนกับกุญแจที่เราต้องมีติดตัวไว้ เพื่อที่จะปลดล็อกไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการแฮ็กอย่างมีจริยธรรม ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มรวบรวมข้อมูล การสำรวจเป้าหมาย หรือการไปใช้เครื่องมือระดับเทพอย่าง Nmap, Nessus หรือ Metasploit จะเห็นว่าทุกอย่างเลยครับ มันล้วนเริ่มต้นมาจากพื้นฐาน Linux ที่แข็งแกร่งทั้งนั้น เห็นไหมครับว่าตอนนี้ รากฐานที่สำคัญที่สุดได้ถูกสร้างขึ้นแล้วคำถามก็คือ บนรากฐานที่มั่นคงนี้ เราจะสามารถสร้างอะไรต่อไปได้อีกบ้าง ความเป็นไปได้มันไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ และนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเดินทางในโลกแห่ง Ethical Hacking เท่านั้นเอง
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญกดติดตาม subscribe ช่อง Networkthai ไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ผมตั้งใจทำมาให้ดูสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย